วัสดีครับ Isuzu ยินดีต้อนรับครับวันนี้มารับบริการด้านไหนครับ
ครับ สวัสดีครับผม อยากมาดู MU-X ตัวใหม่ครับ
เองนะครับ
ครับผม
แนะนำตัวนิดนึงครับผมสุนทรนะครับที่ปรึกษาการขายนะครับ
อ๋อครับ
เดี๋ยวเชิญพี่ออสที่โต๊ะนะครับ สวัสดีครับ สอบถามชื่อนิดนึงครับ พี่ชื่ออะไรครับ
อ๋อชื่อออสครับ
ชื่อออสนะครับวันนี้เรามีบริการน้ำดื่มรับเป็นอะไรครับน้ำดื่มหรือกาแฟดี
ครับผม เป็นน้ำดื่ม
นะครับ
นะครับ
ก็วันนี้พี่ออสสนใจรุ่นไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
เป็น MU-X อยากได้ตัว ราคาไม่แพงนะมีตัวไหนแนะนำบ้างครับ
ก็ถ้า MU-X ตัวเริ่มต้น Active นะครับราคาไม่แพงมากราคาอยู่ที่
ครับ
1,184,000 สีขาวมุกงั้นเดี๋ยวพาพี่ออสไปดูรถกัน
มีรถดูเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเชิญเลยครับ
อ่ะ โอเค อ๋อคันนี้เลย
ตัวนี้เลยครับที่จะแนะนำ
ตัวใหม่ล่าสุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นรุ่น MU-X รุ่น Active ตัวเริ่มต้น
อ๋อตรงรุ่นเลยดิ
ใช่ครับราคา 1,184,000 บาทได้สีขาวมุกด้วยนะครับพี่ออส
อืม ครับผม
ก็รุ่นนี้นะครับเป็น MU-X รุ่นใหม่ดีไซน์ใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะครับกระจังหน้าไฟหน้าใหม่นะครับ
อืม
ส่วนในของล้อแม็กเราจะเป็นขอบ 17 นิ้วครับพี่ออส
อ๋อ17 นิ้วนะครับ
วนมาด้านในเลยครับว่ามีจุดเด่นอะไรบ้าง ก็ด้านในนะครับก็จะเป็นจอใหม่นะครับ จอ DVD ใหม่นะครับพร้อมกล้องมองหลังด้วย
อันนี้จออ๋อจอตัวใหม่เลยใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่ครับแล้วก็ตัวนี้จะ
เกียร์ออโต้ป่ะครับ
เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับเป็น 6 speed นะครับ150 แรงม้าเครื่องยนต์
อ๋อ อืม
1,900 ครับ
ครับผม
แล้วก็ในรุ่น MU-X ตัวนี้ก็จะให้เป็นเบรกมือไฟฟ้าพร้อมกับออโต้โฮนะครับ
อ๋อ
ส่วนด้านท้ายเดี๋ยวเชิญพี่ออสด้านนี้เลยครับ
แล้วด้านท้ายเป็นไงบ้าง
ด้านท้ายเราก็จะเป็นดีไซน์ใหม่นะครับสำหรับ MU-X Active รุ่นนี้นะครับ พร้อมกล้องมองหลังด้วยนะครับพี่ออสตัวนี้ นะครับ
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวเชิญพี่ออสด้านหน้านิดนึงครับ เรา
อันนี้ไฟท้ายแบบใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับดีไซน์ใหม่
ที่มันคาบยาวมา
ใช่ดีไซน์ทั้งใหม่ทั้งหมด
อืม
แล้วก็เดี๋ยวเชิญพี่ออสคุยเรื่องแคมเปญโปรโมชั่นที่โต๊ะกันเชิญเลยครับ
ได้ได้ครับได้ครับ
เชิญเลยครับตอนนี้ เชิญครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ใบเสนอราคานะครับพร้อมแคตตาล็อกแล้วก็คู่มือนะครับวันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับก็ในส่วนของจองวันนี้นะครับ
อ๋อ
1,000 บาทรับบัตรน้ำมัน 1,000 บาทนะครับ
อืม
และวันนี้สำคัญนะครับเรามีรถให้ลูกค้าทดลองขับเรียนเชิญพี่ออสทดลองขับวันนี้สะดวกไหมครับ
อืมวันนี้ยังไม่สะดวกครับพอดีผมอยากมาคุยรายละเอียดแล้วก็มาดูรถตัวใหม่
อ๋อได้ครับ
ครับผม
แล้วก็ยังไงวันนี้อยากให้พี่ออสจองไว้ก่อนได้ไหมครับเพื่อที่จะได้มีคิวรถให้พี่ออสพี่ออสโครงการใช้รถเมื่อไหร่ครับ
อ๋อผมใช้ประมาณปลายปีอะครับ
ปลายปีเนาะ
ครับผมก็วันนี้เดี๋ยวผมขอดูตัวรถแล้วก็กลับไปปรึกษาทางบ้านอีกทีหนึ่ง
ได้ครับ ยังไงผมขอชื่อเบอร์โทรพี่ออสไปหน่อยนะครับเพื่อทำการติดต่อกลับนะครับ
ได้ครับ ได้ครับ
โอเค ก็ขอบคุณพี่ออสมากนะครับยังไงขอโอกาสดูแลกันนะครับ
ได้ครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ